สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันในป่าอีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้ก็จะไปที่น้ำตก น้ำตกนี้ยังไม่มีชื่อเนาะ น้องอาร์มบอกว่ามีอยู่ข้างใน ฮะ เขาว่าตั้งชื่อน้ำตกปูรูก็ไม่รู้จะเป็นปูรูแบบไหน เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็เก็บของครับผมแล้วก็จะไปที่นู่นกันรอทีมงานอยู่ฮะไปทำส่วนตัวมั่ง ผมก็หาทำกับข้าวฮะ เมื่อคืนก็หนาวเย็นพอสมควรนะ เอฟ ซี ติดตามลุงหวดไปเรื่อยครับผมทำด้วยใจฮะ ไม่เลิกครับผมไม่เลิก ทำจนตายผมไม่เลิกแน่นอนฮะ วันไหนไม่ได้ปล่อยคลิปมันอยู่ไม่ได้ครับ เอฟ ซี ต้องปล่อยครับผม ตอนนี้อยู่ในป่านะช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยนะสองสามวันนะฮะมากำลังกาแฟหุงข้าวนะ เอฟ ซี หุงข้าวมาสนามครับผมไปอย่างนี้นะฮะ ข้าวมาสนาม บรรยากาศดีฮะลองมานอนนะฮะบ้านหนองแม่นาเราบรรยากาศดีโอ้โหข้าวสวยไหม อ่าสวยครับผม ขาวจั๊ว นี่ เอฟ ซี โอ้โหสวยจริงฮะข้าวฮะแจ๋วแจ๋วนี่สวยพานามน้องอามดีมากครับผมแจ๋วแจ๋ว ก็จะหาแต่สิ่งดีๆมาให้ดูครับ เอฟ ซี ทำด้วยใจฮะใจมันรัก ไม่ได้หวังอะไรครับ เอฟ ซี ทำอันนี้ก็ต้องมี ก่อนอื่นใจต้องรักก่อนนะ เอฟ ซี ทำงานพวกนี้ฮะใจต้องรักมีศรัทธา มีความเชื่อมั่นเจ้าของนะครับผมตัวเองว่าตัวเองทำได้ฮะ แล้วก็ใจรักอันดับหนึ่งมันจะไม่หวังอะไรตอบแทนครับผม แล้วก็ คือสบายใจอะฮะ เอฟ ซี ทำแล้วสบายใจทำเลยครับทำเลยฮะ สบายใจทำเลยครับผม <coughs> ขอบคุณฮะ เอฟ ซี ที่รับชมครับผมทุกท่านฮะกราบขอบคุณมาก ที่ยัง ติดตามลุงหวด ชาแนล อยู่เนาะก็ ลองทำฮะสนุกดีครับผม เอฟ ซี อายุยืนฮะมีความสุขอยู่ในป่า น้องอาร์มก็หุงข้าวอยู่เนาะนี่ รอทีมงานอยู่ นี่น้องหมาก็ไม่ได้มาด้วย เอฟ ซี นะหมาไม่ได้มาด้วยฮะ บ้านมามัน สงสารครับไม่อยากมาไกลๆฮะ หาปางครับผม เพิ่งนอนเย็นพอสมควรฮะ ติดตามหัวไปเรื่อยครับขอบคุณมากครับแม่พนามหุงข้าวมาสนามสุดยอดครับผมสวยสวยสวย น้องอาร์มหุงข้าวสวยฮะ ครอบครัวประจำทีมงานลุงหวด ชาแนล น้องอาร์มสบายเฮฮะจะเอ๋เก็บเต็นท์นั่นเนาะตอนนี้ครับ เก็บเต็นท์แล้วก็จะไปน้ำตกกันเนาะรอ รอลุงวิงอีกคนนึงลุงวิงไม่มาฮะแต่ไปทำตัวส่วนตัวอยู่ถ่ายท้องเปล่าเก็บเต็นท์ใน เอฟ ซี นี้ฮะ เอ๋จะเอ๋เก็บเต็นท์อยู่ครับผม ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวต่อเนาะ อ่าสวย เต็นท์หนาวเมื่อคืนเย็นนะพอสมควรเลยครับ เอฟ ซี ลองมานอนดูได้นะฮะหนาวดีฮะเย็นอากาศสบายครับผม ผมย้ายกองไฟนะเมื่อคืนอากาศสบายหลับไม่มีอารมณ์เลย เอฟ ซี เมื่อคืนนะหนาวครับผม ลองลองมานอนดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหวด ชาแนล ทำด้วยใจครับผมกับทีมงานนะทำไปเรื่อยๆครับผมทำจนตายฮะ เดี๋ยวจะไปน้ำตกปูรูกันต่อเนาะน้องอาร์มว่าเป็นน้ำตกปูรู เอฟ ซี มันเป็นปูรูยังไงฮะครับผม ตกปูรู กับข้าวเราก็มีอะไรครับผมหางหน้าผักอะไรกันหัวบงหัวปีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหวด ชาแนล ก็คลิปนี้ก็ตัดไว้แค่ตรงนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม